อ้าวคราวนี้สมมุติเราได้สามจุดที่ตรงแล้ว อันนี้มึงก็ลองสีดูอ่ะ นะ เวลาวางก็ทำอย่างนี้ เล่นใช่ไหม สายนี้คือสายลา จุดที่หนึ่งก็คือตัว B เวลาวางนิ้วก็อย่าทับจุด ทำนิ้วเหมือนที่เราทำทำจุดทำสัญลักษณ์จุดเมื่อกี้ วางแบบนี้เห็นไหมมองเห็นจุดนิดนึง มองเห็นจุดนิดนึง แค่นี้จบละ คราวนี้สายอื่นๆใช้หลักการเดียวกันถ้าหนึ่งสายได้สายอื่นก็ได้ คราวนี้เราจะมาทำจุดเพิ่มนะ มีสามจุดแล้ว ทำให้มันง่ายขึ้นก็คือทำทั้งสี่ช่องเลยจุดนี้ อ่ะ ทำดีๆด้วยอย่าทำเละแบบครู จุดนิดเดียวพอนะอย่าจุดใหญ่นะถ้าจุดใหญ่แล้วมันจะไม่สวยเนี่ยทำสัญลักษณ์แค่ประพอประมาณให้เราเห็นเอง ทำให้ตรงๆเอาไม้บรรทัดวัดเลยก็ดี เนี่ย อ่าคราวนี้ไวโอลินที่พร้อมจะเล่นของมึงต้องหน้าตาแบบนี้เลยโอเค ถ้าทำได้แบบนี้เมื่อไหร่ ค่อยมาเล่นกัน อ่า คราวนี้ แต่ก่อนที่จะทำจุดนะต้องมั่นใจว่าตั้งสายแล้วตรงเป๊ะไม่งั้นไอ้จุดนี้มันก็จะเพี้ยนตามที่มึง ตั้งสายไม่ตรงนั่นแหละ โอเคเรียบร้อยละคราวหน้าเตรียมเล่นเพลง